สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ride and Reel ช่องที่เราจะพาคุณไปสัมผัสทุกความเร้าใจของโลกยานยนต์ ทั้งรถจักรยานยนต์รถยนต์และนวัตกรรมใหม่ๆที่กำลังจะเปลี่ยนอนาคตขององค์การขับขี่ให้ล้ำกว่าเดิม วันนี้เรามีของเด็ดสุดพิเศษมาฝากแฟนคาวาซากิกันอีกครั้ง เพราะนี่คือการกลับมาของรถ เน็คเก็ตไบค์ ที่หลายคนรอคอยกับรุ่นใหม่ล่าสุด Kawasaki Z สี่ร้อย ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นที่ถูกพัฒนาให้โหดกว่าเดิม ดุดันกว่าเดิม และที่สำคัญ ขับสนุกกว่าเดิม แบบที่ใครได้เห็นต้องร้องว้าวแน่นอน หลายคนคงรู้จักตระกูล Z ของคาวาซากิเป็นอย่างดีเพราะมันคือสายพันธุ์ของความดิบ ความแรงและการออกแบบที่เปี่ยมด้วยอารมณ์ของ Sugomi หรือจิตวิญญาณแห่งความเร้าใจที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของคาวาซากิและในปี สองพันยี่สิบหก นี้คาวาซากิได้ยกระดับ Z สี่ร้อย ใหม่ให้ล้ำสมัยยิ่งขึ้นด้วยดีไซน์ที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีจาก Z เก้าร้อย และความคล่องตัวจาก Z สองร้อยห้าสิบ ออกมาเป็นรูปลักษณ์ใหม่ที่ทั้งก้าวร้าวและสมดุลในเวลาเดียวกัน มาดูกันตั้งแต่ภายนอกก่อนครับ Z สี่ร้อย รุ่นใหม่นี้มากับดีไซน์ที่เรียกได้ว่า คมทุกองศา โดยเฉพาะชุดไฟหน้า แอล อี ดี แบบคู่ที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก Z เก้าร้อย ตัวใหญ่ให้ความรู้สึกเหมือนสัตว์นักล่าที่กำลังจ้องเหยื่ออยู่ในความมืด เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ดูดุดันและลู่ลมกว่าเดิม โครงตัวถังยังคงเป็นแบบ trellis frame น้ำหนักเบาแข็งแรงและให้ความสมดุลในการเข้าโค้งได้อย่างยอดเยี่ยม ถังน้ำมันขนาด สิบสี่ ลิตรถูกออกแบบใหม่ให้โค้งรับกับช่วงขาทำให้ท่าทางการขับขี่รู้สึกมั่นคงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการขี่ในเมืองหรือการเร่งในทางตรง ตัวเบาะก็ออกแบบให้มีความสูงประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าเหมาะสำหรับผู้ขี่ชาวเอเชียโดยเฉพาะ ทำให้ควบคุมรถได้ง่ายและมั่นใจมากขึ้น พูดถึงด้านขุมพลังกันบ้างครับ Z สี่ร้อย ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้เครื่องยนต์ สอง สูบเรียง สามร้อยเก้าสิบเก้า ซี ซี ดี โอ เอช ซี แปด วาล์วระบบระบายความร้อนด้วยน้ำแต่ได้มีการปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองเร็วกว่าเดิม แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่น รอบ นาทีและแรงบิดสูงสุดที่ สามสิบแปด นิวตันเมตรที่ แปดพัน รอบ นาทีส่งกำลังผ่านเกียร์ หก สปีดพร้อมระบบ Assist and Slipper Clutch ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลขึ้น และป้องกันล้อล็อกขณะลดเกียร์อย่างรุนแรง Z สี่ร้อย รุ่นใหม่นี้ยังคงให้ความรู้สึกกขององค์การขับขี่ที่เบาและคล่องตัว ด้วยน้ำหนักตัวเพียง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบามากเมื่อเทียบกับพละกำลังที่มีทำให้มันกลายเป็นรถที่เหมาะทั้งสำหรับมือใหม่ที่ต้องการอัพระดับจาก สองร้อยห้าสิบ ซีซี และมือเก่าที่อยากได้รถคล่องตัวแต่ยังแรงสะใจ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นโช้คหัวกลับ upside down ขนาด สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยว Horizontal Backlink ปรับระดับได้ช่วยซับแรงสะเทือนดีขึ้นทั้งในเมืองและทางไกล ล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วมาพร้อมยางแบบเรเดียลที่ยึดเกาะถนนได้ดีเยี่ยมทั้งทางตรงและโค้งแคบ ด้านระบบเบรกจัดเต็มด้วยดิสเบรกหน้าเดี่ยวขนาด สามร้อยสิบ มิลลิเมตร คาลิเปอร์แบบลูกสูบคู่และดิสหลังขนาด สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร มาพร้อมระบบ เอ บี เอส จาก Bosch รุ่นใหม่ที่ตอบสนองไวและทำงานแม่นยำมากขึ้น เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับในทุกสถานการณ์ ส่วนของหน้าจอแสดงผลนั้นคาวาซากิไม่ทำให้ผิดหวังครับ แซด สี่ร้อย ปี สองพันยี่สิบหก ใช้หน้าจอ ที เอฟ ที Full Digital Display แบบสีขนาด สี่จุดสาม นิ้วรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธผ่านแอป Rideology ของคาวาซากิสามารถเช็คข้อมูลต่างๆได้เช่นความเร็วอัตราเร่งรอบเครื่องยนต์การบำรุงรักษาและยังสามารถดูแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ได้อีกด้วย ซึ่งนี่คือเทคโนโลยีที่รถระดับ สี่ร้อย ซีซี สมัยก่อนแทบไม่มีมาก่อน อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือ แซด สี่ร้อย รุ่นใหม่นี้มีระบบ Riding Mode ให้เลือกใช้งาน สอง โหมดคือ Sport และ Eco เพื่อให้ผู้ขับเลือกตามสไตล์การขี่ของตนเอง หากอยากขี่แบบแรงสะใจกดโหมด Sport ได้เลยแต่ถ้าขี่ในเมืองอยากประหยัดน้ำมันหน่อยก็เลือก Eco ซึ่งช่วยปรับการจ่ายน้ำมันและคันเร่งให้เหมาะสม และแน่นอนว่าคาวาซากิยังคงให้ความสำคัญกับเสียงของเครื่องยนต์ที่เป็นเอกลักษณ์ แซด สี่ร้อย มีเสียงท่อที่เร้าใจและมีจังหวะการเร่งที่กระตุ้นอะดรีนาลีนได้ทุกครั้งที่บิดคันเร่ง ใครที่ชอบเสียงเครื่องแบบดิบๆแต่ไม่ดังจนเกินไปบอกเลยว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอน ในด้านการออกแบบสีสันปี สองพันยี่สิบหก Kawasaki แซด สี่ร้อย มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีหลักได้แก่ หนึ่ง Metallic Spark Black Lime Green สีคลาสสิกของ Kawasaki ที่ดูดุดันและเป็นเอกลักษณ์ สอง Candy Lime Green Ebony สีเขียวสดใสที่เน้นความสปอร์ต สาม Pearl Robotic White Metallic Graphite Grey สีใหม่ที่ดูหรูหราและล้ำสมัย ในส่วนของราคาคาดการณ์ว่า Kawasaki แซด สี่ร้อย ปี สองพันยี่สิบหก จะเปิดตัวในไทยที่ราวๆประมาณ สองแสนสองหมื่นห้าพัน ถึง สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทแล้วแต่สีและอุปกรณ์เสริมซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับฟีเจอร์ทั้งหมดที่ให้มา ไม่ว่าจะเป็นระบบกันสะเทือนหัวกลับ หน้าจอ ที เอฟ ที การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน หรือระบบ Assist and Slipper Clutch ที่ปกติจะมีในรถระดับสูงกว่า แซด สี่ร้อย ยังมีอุปกรณ์เสริมให้เลือกอีกมากมาย เช่นชุดครอบเบาะท้ายแบบสปอร์ตการ์ดหม้อน้ำชุดท่อแต่งจาก Akrapovic และกระจกปลายแฮนด์ดีไซน์ใหม่ซึ่งช่วยเพิ่มความหล่อและความเฉพาะตัวให้กับรถได้ตามสไตล์ของแต่ละคน สำหรับสายขี่ทางไกลคาวาซากิยังได้ออกแบบระบบระบายความร้อนและการจ่ายเชื้อเพลิงใหม่ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ทำให้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าประหยัดและใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน พูดถึงเรื่อง Feeling การขับขี่กันบ้างครับใครที่เคยขี่ แซด สี่ร้อย รุ่นก่อน จะรู้ว่ามันให้ความรู้สึกที่เบาและคุมง่ายมาก แต่ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้คาวาซากิได้ปรับจูนระบบคันเร่งและอัตราทดเกียร์ให้ตอบสนองเร็วขึ้นกว่าเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เวลาออกตัวหรือแซงบนทางตรงรู้สึกถึงพลังได้ชัดเจน แต่ยังคงคุมง่ายเหมือนเดิมนี่แหละคือเหตุผลที่หลายคนเรียกมันว่า รถ naked ที่สมดุลที่สุดของคาวาซากิ อีกสิ่งที่โดดเด่นคือระบบไฟส่องสว่างแบบเลดรอบคันทั้งไฟหน้าไฟท้ายและไฟเลี้ยวให้ความสว่างสูงและมีอายุการใช้งานยาวนาน รวมถึงเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืน ส่วนกระจกมองข้างออกแบบใหม่ให้มุมมองกว้างและลดแรงลมตีในความเร็วสูง แซด สี่ร้อย ยังให้ความรู้สึกมั่นใจในการเข้าโค้ง เพราะโครงสร้างเฟรมถูกปรับน้ำหนักให้สมดุลมากขึ้นตรงจุดศูนย์ถ่วงของตัวรถ ทำให้เข้าโค้งได้แน่นและไม่ส่ายแม้ในความเร็วสูง ผู้ทดสอบหลายคนให้ความเห็นว่า นี่คือหนึ่งในรอเรือถอถุง สี่ร้อย ซีซี ที่เข้าโค้งได้ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก อีกหนึ่งจุดเด่นที่ต้องพูดถึงคือระบบเบรก เอ บี เอส ที่ปรับปรุงใหม่ให้ตอบสนองตามแรงกดของมือเบรกได้ละเอียดขึ้น ไม่กระชากและลดระยะเบรกลงประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับรุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งถือว่าทำได้ดีมากสำหรับรถในคลาสนี้ และสำหรับใครที่อยากใช้ แซด สี่ร้อย เป็นรถคู่ใจในชีวิตประจำวันมันก็พร้อมรองรับทุกการใช้งานตั้งแต่การขี่ไปทำงานในเมืองที่การจราจรแออัด ไปจนถึงการขี่ออกทริปทางไกลเพราะด้วยน้ำหนักที่เบาและแรงบิดที่มาไวตั้งแต่รอบต่ำทำให้มันทั้งคล่องและประหยัดในเวลาเดียวกัน พูดถึงเสียงเครื่องอีกนิดครับเสียงของ แซด สี่ร้อย นั้นให้โทนที่หนาและแน่นแบบ สอง สูบเรียงมีเสียง intake ตอนดูดอากาศที่เร้าใจมาก โดยเฉพาะตอนอยู่ในรอบ เจ็ดพันลบหนึ่งหมื่น รอบมันให้ความรู้สึกเหมือนขี่รถสปอร์ตเต็มตัวแต่ยังคุมได้ง่ายแบบ naked bike สำหรับใครที่อยากเปรียบเทียบกับคู่แข่งในคลาสเดียวกัน เช่น Yamaha เอ็ม ที ศูนย์สาม เค ที เอ็ม Duke สามร้อยเก้าสิบ หรือ Honda ซี บี ห้าศูนย์ศูนย์ เอฟ ต้องบอกเลยว่า แซด สี่ร้อย รุ่นใหม่นี้มีความได้เปรียบในด้าน สมดุล เพราะมันไม่ได้แรงที่สุดหรือเบาที่สุด แต่รวมทุกอย่างไว้ในแพ็กเกจที่กลมกล่อมที่สุด ขับขี่ง่ายสนุกและให้ความมั่นใจทุกครั้งที่อยู่บนถนน ถ้าให้พูดในมุมของคนขี่จริงๆ แซด สี่ร้อย เหมาะมากสำหรับคนที่อยากอัพจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ไปสู่คลาสที่ใหญ่ขึ้นแต่ยังอยากได้feeling ที่คุมได้ง่าย ไม่ดุเกินไปและยังใช้ได้ทั้งในเมืองและทางไกล ถ้าคุณคือคนที่รักความเร็วแต่ไม่อยากเหนื่อยกับการควบคุมรถใหญ่เกินไป แซด สี่ร้อย คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบ และนี่แหละครับคือเหตุผลที่ทำให้ Kawasaki แซด สี่ร้อย ปี สองพันยี่สิบหก กลายเป็นหนึ่งในรถที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ ทั้งในญี่ปุ่นยุโรปและแน่นอนว่ารวมถึงประเทศไทยของเราด้วย เพราะมันรวมทุกอย่างที่นักบิดต้องการไว้ในคันเดียว ทั้งแรงประหยัดเทคโนโลยีครบและดีไซน์ที่หล่อแบบไม่มีวันตกยุค สำหรับแฟนๆช่อง Ride and Reel ถ้าคุณชื่นชอบความเร้าใจของสายพาน Z อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะมีรีวิวแบบเจาะลึกรวมถึงเทียบกับรุ่นอื่นๆในคลาสเดียวกันมาให้ชมเร็วๆนี้แน่นอน สุดท้ายนี้ Kawasaki แซด สี่ศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองหก คือรถที่พิสูจน์แล้วว่าความแรงไม่จำเป็นต้องใหญ่โตเสมอไป แค่ สี่ร้อย ซีซี ก็สามารถให้ความสนุกความมั่นใจและความเร้าใจได้ครบทุกอารมณ์ นี่คือ Kawasaki แซด สี่ร้อย ปี สองพันยี่สิบหก รถ naked ที่เกิดมาเพื่อคนที่หลงใหลในความเร็วและความสวยงามอย่างแท้จริง แล้วเจอกันในคลิปต่อไปกับช่อง Ride and Reel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของโลกยานยนต์ครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี